Okay, let's go.
อ่ะเด็กๆวันนี้มาร่วมงานกับแบรนด์เป็นไงบ้างได้ได้สัมผัสความหอมเป็นไงบ้าง
ครับผม คือแบบตั้งแต่เรามาคือแบบเราแบบได้มีการทดลองใช้ตั้งแต่ตอนเช้าเลยครับผมก็คือ มันเป็น
อยากแกล้งน้อง
เป็น oil ครับ เป็น oil oil ใส่ผมที่แบบว่ามีกลิ่นหอมมาก
เออ เออ
ที่แบบอาจจะเป็นกลิ่นที่แบบตรง taste ของก้องพอดีก้องก็เลยบอกว่ารู้สึกว่าแบบกลิ่นเนี้ยคือชอบมากครับ
เออ เออพี่โทล่ะครับลูก
ก็ชอบใช่ไหมครับ
ใช่
ชอบ product
อืม
โอ้
ชอบ ชอบ product มาก
อ่ะ
product ชื่ออะไรครับพี่พ่อ
สโก
Lace Drop ครับผม
อ่า
อ่า
พี่โทหอมไหมคะ
หอมครับผมคือ
แล้วหอมหรือยัง
เออ
หอมหรือยัง
เออ
เออ
ได้ดมละได้ดมได้ดม
อ๋อ
ดมจากตัว drop เหรอ
ใช่สิครับ
เออ
อ๋อ ไม่ไม่อยากรู้เฉยๆไง
ครับก็ ทำไมล่ะครับน้องก้อง
เพื่อแบบดมจากแบบตอนช่างทำผมแล้วจับให้ไง
อื
เออ
ม
ไม่เมื่อกี้น้องก้องบอกว่าแบบกลิ่นของอันเนี้ยแบบ
กลิ่นตรง taste
ตรงเจเขาคุณเจเราไหมคะ
ตรง taste เราไหมครับกลิ่นเหรอครับ
ให้พี่ถามว่ากล้องตรง taste เรานี้เหรอเออ
ต้องเป็น ต้องเป็นพี่ต้องเป็นพี่เป็นคนพูด
เออถามพี่คนเลือก
เออให้พี่เป็นคนชงลูก
เอาใหม่ เอาใหม่พี่ต้องเป็นพี่เป็นคนพูดลูกเออ
เออ
ก็หอมดีครับสำหรับตัวผมก็หอมตรง
เออ
taste ผมเหมือนกัน
อ่า
อ่าแล้วกี่มือของพี่โทล่ะคะ
กลิ่นของพี่โทนะครับก็จะเป็นเหมือนก้องเลยกลิ่นจะหอมฟุ้งพอ apply กับผมแล้ว
ฮัลโหล
ก็จะมีความอ่อนโยนความนุ่มนวล
เออ
เออ
อยู่นานบำรุงผมด้วย
เออหมายถึงกลิ่น
ตัว KerASTASE Glaze
เออ
อ่า
เก่งมากเออ
อ่ะให้ฝากนิดนึงค่ะแฟนๆที่ชอบเออ
ฝากแบรนด์นี้
ครับผมก็สำหรับแฟนๆนะครับทุกคนที่แบบว่าเป็นคนรักที่ดูแลเส้นผมนะครับ ก็ขอแนะนำเลยครับ KerASTASE ตัว Glaze Drop นั่นเองนะครับ ก็เป็น oil ใส่ผมนะครับที่แบบว่ามีกลิ่นที่หอมฟุ้งมาก คือเดินผ่านใครก็ต้องเหลียวหลังเลย
อืมใช่ครับ แล้วก็ขอฝากงาน KerASTASE Gloss Absolu ด้วยนะครับผมอยู่ที่ Central World สามารถมาได้นะครับ บอกเลยว่ามีให้ test ผมฟรีด้วย
อ่าใช่เขาแบบมี test หนังศีรษะเลยนะว่าแบบว่าหนังศีรษะเราเป็นยังไง
ใช้ยังไงลูก
มันจะมีเครื่องอยู่เครื่องนึงครับเป็นแบบเป็นแท่งๆแล้วก็แบบว่า
อ่าเออ เออ
อ่า
ไม่เดี๋ยวพี่ๆแบบไม่เห็นภาพไง
เออเก่งมากพี่เก่ง
เออ
เก่งเก่งมากเก่งมาก
ขอฝากงานได้เลยครับ
อ่า
ฝากงานแล้วก็
เอาอย่าพึ่ง
ไม่ใช่รีบไปไหนแล้ว
อ๋อยัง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 
เออรีบไปไหนอะ
อย่าพึ่งลูกเรายังมีเวลา
อ่ะ ไม่ช่วงนี้คือมาก็บินเก่งมาก
เฮ้ยใช่ครับเดี๋ยวเร็วๆนี้จะบินแล้วเหมือนกันเลย
ไปไหนมาบ้างไปไหนมาบ้าง ไปไหนมาบ้าง
เออไปไหนมาบ้างเห็นบอกว่าไป
ที่ผ่านมา
ไปไหนมาบ้าง
แฟชั่น
ไปมาโหหลายที่เลยครับ
ใช่ครับ
เล่าเรื่องที่ไปแฟชั่นที่เกาหลี
เกาหลีด้วยเกาหลีด้วย
อ๋ออ๋ออ๋อล่าล่าสุด
มาก่อนอ่า
เออ
ใช่ไหมครับล่าสุดไปเกาหลีมาครับกลับมาเลย
เออ
ใช่ครับ Seoul Fashion Week ครับสองสองพันสิบแปด
ไปไงบ้างไปเจอไปร่วมงานที่เกาหลีแล้วก็ไปเจอแฟนที่เกา
ใช่ครับเดินไปที่เกาหลีด้วยก็รู้สึกว่าเป็นบรรยากาศที่ใหม่มากๆสำหรับเรา เพราะว่าแบบแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ไปเกาหลีลองเขาเป็นครั้งที่สองที่ไปเกาหลีครับ
อ่า
อืม
ก็เป็นครั้งแรกครับ
ก็
fashion week นะ
ใช่ใช่ใช่คือทุกคนใน fashion week คือแบบ ดีไซน์แฟชั่นมาก แล้วตัวสูงมาก
แล้วคือ ใช่คนเกาหลีสูงมากคือแบบเราเดินแบบ
เรื่อง
ถ้าจะคุยกับเขาแล้วก็แบบ
เหนื่อยนะโอ้โห
ขนาดใส่รองเท้าวันนั้นส้นก้องก็เท่านี้นะ
อืม
เนอะ
ก็ยังแบบ แล้วก็
ใช่
ผมไปสังเกตมาเลยตอนถ่าย backdrop อะ
ไปละ
ที่แบบทุกคนที่เดินเขาต้องทำอย่างนี้ปุ๊บแต่เขาต้องทำท่านี้ด้วยทุกคน
ไปไหนลูกเออ
เออ
อ๋อหัวใจไง
เขาทำหน้าทำทำทำท่านี้แล้วไงต่อ
อย่างนี้
เออ
ต้องถ่าย backdrop ครับ
เออ
ตอนแบบตอนตอนแรกก็แบบ
อ่า
pose ปกติอย่างนี้ก่อนเชิบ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 
อ่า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 
เออ
พอตอนท้ายๆแล้วตอนใกล้จะหมดของเขาแล้วเขาจะแบบ
เอ
เอ
อ่
อ่
อจะคิ้
อ
า
า
วจะคิ้ว
แล้วเราทำตามไหม
ต้องตอนแรกพี่โทจะไม่ทำพี่โทบอก
ทำตามเลยครับ
เออ
ไม่เอาวันนี้เราจะมาตึงๆ
เอา
ใช่ครับ
ทุกคนแต่เขาทำทุกคนเลยนะแล้วก็พี่โทพี่โทหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม เออสุดท้ายก็ต้องทำ
ก็คือ เขาทำ
ใช่ครับ
เออ
ถามทำไมว่าที่ทำไมมันต้องจบลงท่านี้มันเป็นแบบ
คือตอนที่ถ่ายอ่ะเราแบบไม่ได้เจอแบบใครแล้วแล้วก็แบบเข้าเข้าไปนั่งในงานแล้วถ้าแบบ
ใช่
อืม
ถ้าแบบว่าเจอคนอื่นตอนแรกก็กะจะทำแล้วก็แบบว่ามันมีท่าแบบ signature หรือเปล่านี่
อ่า อืม
แบบลัทธิมัมมี่มันแบบว่า
โอ้โห
เผยแพร่ไปแล้ว
ที่เกาหลีเลย
ใช่
อ่า
ได้มีโอกาสพูดคุยกับศิลปินคนอื่นบ้างไหมคะที่เขาไปร่วมงาน
เฮ้ย
อ๋อได้คุยครับได้คุย
มีมีไปคุยครับเพราะตอนแบบว่าตอนเดินเรียกว่าไงอ่ะ
เด็กพรม
ตอนเดินพวงเข้างานครับถ่าย backdrop เสร็จก็แบบเขาจะแบบมีนั่งที่นั่ง back หลัง backstage ให้ก่อนครับ
ใช่ครับแบบเป็นห้องพัก
ใช่ แล้วก็แบบมีแบบเจอแบบเป็นพี่ๆศิลปินเหมือนกันไม่เป็นน้องใช่ไหม
เป็นน้องเราเป็นน้อง
เป็นน้องพวกเราครับ
ใครอ่ะใครอ่ะบอกนะ
เป็นใครเหรอครับเป็นเอ่อ
<laughs> ยากละ
เป็นชื่อ
ยากแล้วพอพอ
คนในชื่อมินโซครับ
นะอะไรนะฮะ
อ๋อ
มินโซ
มิโซ
มินโซ
มินโซ
เป็นเป็นนักร้องครับ
เป็นนักร้อง
ใช่
แล้วก็อีกคนหนึ่งมันเป็น trainee อยู่เขากำลัง train อยู่
ใช่
เขาก็แบบมีคุยกับเขาว่าแบบว่าซ้อมอะไรยังไงบ้างเขาแบบอยากรู้เหมือนกันว่าแบบว่าไอดอลเกาหลีเขาแบบ train ยังไง
ซ้อมมายังไง
อ่า
เขาบอกว่าแบบ train แบบวันละแบบแปดถึงสิบชั่วโมงต่อวันเลย
เนอ
อาทิตย์หนึ่งคือหกวันที่แบบต้อง train
ใช่ใช่ ขนาดตอนเรียนก็ยังต้อง train เลิกเรียนตอนสี่โมงเย็นแล้วก็
ใช่
train ไปถึงกี่โมง
ก็ทั่วครับสี่ทุ่มห้าทุ่มได้
อืม
อ่าอ่าอ่า
ใช่
ว่าตื่นเต้นไหมกับการที่เราแบบได้ไปพูดคุยกับศิลปินคนอื่นในงานแบบนี้ด้วยเหมือนกันเพราะว่ามันก็ไม่ใช่แบบเรื่องง่ายๆที่หลายคนจะเข้าไปแบบนั้น
โอ้ยตื่นเต้นมากเลยครับรู้สึกว่าเข้าไปในโลกนั้นเหมือนก็เป็นโลกใหม่เลยเป็นโลกแฟชั่นของแบบเกาหลีเลยครับรู้สึกว่าก็ได้แลกเปลี่ยนแบบมุมมอง perspective แล้วก็
อ่าใช่
เอ่อได้เห็นว่าการทำงานของคนเกาหลีเป็นยังไงบ้างรู้สึกว่าทุกอย่างคือเป๊ะแล้วก็แบบจัดการดีมากๆครับ
คือตื่นเต้นไหมไม่รู้แต่ว่าตอนก่อนจะเข้าไปครับ คือแบบว่า ใครจะเป็นคนทักก่อนต้องกับพี่โอ
ทำไมต้องเตรียมกัน
แบบว่าใครจะใครจะเป็นคนเปิดอย่างนี้
เออ
ใช่
แล้วตอนยิงฉุบนะครับ
เออ
ก้องแพ้ก้องก็เลยเดินเข้าไปทักก่อน
โอ้โห
ต้องซ้อมภาษาเกาหลีด้วยไหม
เออ
ซ้อมภาษาเกาหลี
คือตอนนั้นอะผมซ้อมด้วยนะ
ก็
อะไรอะ
แล้วกันมา
ก้องก้องจดขึ้นไปแบบบนเวที fan meet เลยบอกว่าแบบ
อ่ะ
Hug to see you
อ่ะ
เขาว่าแบบว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
เตะเตะกบปะ เตะโกปะแล้วก็แบบหิวข้าว
หิวข้าว
หิวข้าวอ๋
ขอข้าวกินหน่อย
โอ้โ
อ
แล้วจดจดใส่มือให้ไป
ห อ่
เออ
เลย
าอ่า
ก็คือเจอหน้าเขาก็ขอข้าวกินเลย
เดี๋ยวนะ ทำไมเลือกประโยคนี้อ่ะ
<laughs>
ก็ตอนนั้นน่ะหิวข้าว
อ๋
เออ
ก่อนขึ้นแบบว่าแต่งหน้าเสร็จแล้วหิวข้าวก็เลยแบบ
อ เออ
อยากได้ประโยคนี้ก็เลยเดินไปถามแบบพี่ล่ามว่านี่ครับ ถ้าจะพูดประโยคนี้เขาพูดยังไง
เออ
แล้วเขาก็พูดมา สองบรรทัดก็มา
อืม
เออพี่ครับพี่เขียนใส่มือผมเลย
เออเออ
เขาก็เขียนให้
แล้วคือแฟนๆเอาข้าวกินไหมลูก
ไม่ฮะอ๋อแต่ว่าถ้าส่ง
ไม่มี
food support มาให้ก่อน
อ๋
อ๋อ
เขา ได้กินตอนแบบพักรอบแรกระหว่างรอบสองแบบจะออกมากิน
อ
อืมใช่
ข้าว
อ่าแต่ไม่ได้กินนะ
ใช่ ครับสำหรับผมนะครับก็ได้เรียนรู้ภาษาเกาหลีเยอะเลยครับแบบ안녕하세요 화장실 어디예요แปลว่าห้องน้ำอยู่ไหนครับ
ห้องน้ำอยู่ไหน
อ๋อ
ใช่
ของน้ำ
ได้ใช้บ่อย
เออ
ตอนแบบ
เออ
เป็น
กินข้าวแล้ว
เรียน
friend of toilet
เออ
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 ใช่
เรียนเรียนแต่ละประโยคนะ
แล้วก็
ก็คือ
ขอบครับคำสั้นนี้ละ
เออ
อ่ะแล้วแล้วที่พี่โยคิดถึงอ่ะคิดถึง ได้จำได้อ่ะ
คิดถึง
โอ้ยก็ไม่รู้วิธีที่เธอจดของพี่เลย
คือจะบอกว่าคือ ผมอะขึ้นแฟนมีตไปใช่ไหมแล้วแบบก็ต้องอ่าแนะนำตัวบอกว่าแบบเอ้ย안녕하세요 저는โทมัสนิดาแล้วก็จะพูดแบบ
พูดแบบคิดถึงทุกคน
ประโยคต่อไป
อ่าอ่า
ใช่แต่ว่าผมอะจำไม่ได้ผมก็เลยเอ่อเชิญหนึ่ง nice to meet you
เออในชีวิตอยู่ไปเลย
ผสมผสาน
อ่า
ครับต้องผมมาถามเป็นอะไรครับ
เออ
เห็นล่าสุดที่ก้องไลฟ์ ไม่เชื่อหรอคะว่าพี่โท เจอพี่โทตัวปลอมเหรอ
ใช่ตอนแรกคิดว่าพี่โทตัวปลอมเพราะแบบ
ทำไมอ่ะ
เออ
ว่าว่าแบบปกติเราก็แบบมีไลฟ์ในแอปอื่นบ้าง
เออ
เออ
TikTok อะไรบ้างแล้วคือแบบใน TikTok อ่ะมันจะแบบมีที่มีแอคโทมัส
เออ
ก็ไม่ใช่โทมัสตัวจริงคือเป็นแบบโปรไฟล์กับชื่อเหมือนกันแบบเยอะมากก็เลยแบบสงสัยว่า
เอา เออ
ใช่โทมัสตัวจริงหรือเปล่าเพราะเวลานั้นมันใกล้เวลาที่เราต้องลงงานไงวันนั้นอ่ะ
เออ
เออ
แล้วเราปักเลยลินเป็นอะไรอ่ะ
แล้ว
แล้วคุณเข้าไปแล้วคุณเข้าไปทำไม
แล้วคือยังไงอ่ะคุณ
อ่ะแล้วคุณเข้าไปทำไมอ่ะ
ก็อยากเข้าไปดู support น้องชายแน่เลย
อ๋อไปตัไปตรวจอะไรหรือเปล่าแบบคือตำรวจลงอย่างนี้
เออ
ก็ไม่ได้ตรวจนะครับ ก็ดูเฉยๆ ก็แบบอยาก support น้อง
อ่
เห็นแบบ
เออ
า
ช่วงนี้น้องไลฟ์บ่อยก็เลยแบบเอออยากมาเข้ามา
อ่า
ใช่
ต้องไลฟ์บ่อย
น้องไลฟ์บอยอ๋อ
ใช่น้องไลฟ์บ่อย
เออ
แต่รู้สึกว่าน้องนี่จำ user พี่หรือจำพี่ไม่ได้เนี่ย
คือโดนหลอกบ่อยเหรอกล้อง
ก็คือไม่ไม่ค่อยแน่ใจครับก็เลยถามว่าตัวจริงหรือเปล่าแล้วคือแบบตอบกวนโอยมากก็เลยแบบว่า
เออ เออเขาตอบมาว่าอะไรนะ
ไม่รู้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 อะไรสักอย่างเงี้ยเยอะไป
<laughs>
อ๋อก็ว่าจำ
เยอะ
user พี่ไม่ได้อะสรุปจำได้ยัง
เออ
จำได้แล้ว
ชื่อ
นั่นแหละ
เอ้า
insert นี่
ไอ้เสีย อะไร
โทมัสจึงมณีรัตน์ไง
สะกด
เออ
T S
T H O M A S
เออ
C H U
เออ
N G
เออ
M A
เออ
N E R A T
เออถูกไหมน่ะ
ถูกเกือบหมดครับมี
อ๋อ
ถูกกันหมด
เห็นไหมล่ะ
อ่ะ เออ
N I
จริงๆอ่ะรู้อยู่แล้วแต่แค่ถ้าสะกดถูกหมดเนี่ยมันจะไม่มีอะไรพูดต่อไง
อ๋อ
อ๋อแล้วตอนที่น้องถามว่าตัวจริงไหมทำไมถึงต้องไปแกล้งน้องอะ
ใช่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 แกล้ง
ไม่ได้แกล้งไม่ได้แกล้ง
แกล้ง
ตอนนั้นคือ
ลงงานไม่ได้
งง งงไม่ใช่ยังไม่ลงงานยังไม่ได้ลงงาน
ใช่ไหมอ๋อ
ตอนนั้นคือแบบเอ้ยทำไมน้องก้องจำพี่ไม่ได้อย่างงี้พี่ก็เลยแบบ นี่ใส่ไปเลย
แล้วพี่โทรู้ไหมว่ามีคนใช้ชื่อเราแบบเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย
เยอะมาก
อ๋อ งูครับมีครับมี
เอาเห็นไหมล่ะ
ไม่ก็นี่ตัวพี่เองไงทำไมน้องจำพี่ไม่ได้
แล้วคอยซิรู้ยังไงวันนี้
เขาก็ดูชื่อ
ว่าถ้าเป็นใน TikTok อ่ะมันสามารถชื่อเดียวกันได้เลยโปรไฟล์เดียวกันได้ไงแบบสับสนเนี่ยลืมไปว่าอยู่ใน
อ่า
ไอ จี
อ่าตอนนี้ก็จำได้แล้วเนาะ
ได
อ่าจำได้ใช่ไหม
้ ได้
User Profile ซี ไอ
ใส่ชุดสีน้ำเงินแล้วก็ชอบถ่ายมืดๆอ่ะ
ไม่ใช่
เอามาจากไหน
อันนั้นอ่ะไม่ใช่
เอามาจากไหน
อันนั้นอ่ะไม่ใช่
อ๋อ
เออไม่ใช่เหรอ
อ๋อนึกออกแล้ว
เออ
ถ่ายตอนถ่ายโปรไฟล์ก่อนที่จะไปปารีส อยู่อย่างงี้
เออ
เสื้อสีอะไร
เสื้อสีดำ
background สี
background ขาว
ไม่ใช่
background ดำ
ไม่ใช่
background เหลืองอะ
ไม่ใช่
เขียว
ไม่ใช่
ชมพูเคเรสตานี่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่เลย
แต่ว่าต้องหันหันหน้าขวาแน่นอน
เออ
อ่า
เพราะเขาหลอกเขายังหรอ
เพราะข้างเขาบอกข้างขวาหล่อ
อ่า
อ๋อ
ข้างซ้ายน่ารัก
แล้วเราอ่ะเราคิดว่าข้างไหนหลอก
อ่า เอามันเป็นความคิด
ก็ผมว่าก็ได้ยินก็แบบหล่อทุกทุกข้างนะแต่
โอ้
เอ
แบบ
ย
อ
คือพี่โทเขาชอบแบบไม่มั่นใจด้านซ้ายบอกว่าแบบเขาบอกว่าเนี่ยน้องก้องด้านซ้ายพี่จะแบบออกแนวแบบแอบติดน่ารักนิดนึง คือผมก็แอบงงตอนที่พี่โทบอก
ทำไมเขาไม่อยากน่ารักหรอ
อ่ะมันก็อยากครับก็อยากก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยด้านซ้ายมันดูแบบน่ารักจังเลยแล้ว
อ๋อ อ๋อ
แล้วตอน
ด้านขวามันดูหล่อ
ตอนที่โทพูดอ่ะคือ พูดหน้าจริงจังมาก
อ่า
แล้วแบบมันมีกล้องเชือกกันอยู่นี่คือแบบขำว่าแบบว่าฮะ อะไรนะพี่โอ
แต่ว่าน้องก้องน่ารักอีกด้าน
อ๋อ
เออ
บ้าบอ
โอเคจบด้วยประโยคนี้โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
เอออ่ะ ให้ฝากผลงานเราจะฝากผลงาน
อ๋อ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 โอเคพี่
เราจะฝากผลงาน
ฝากผลงาน
ฝากผลงาน
ครับก็ขอฝากผลงานซีรีส์เรื่องแรกของโทมัสก้องด้วยนะครับนั่นก็คือกี่หมื่นฟ้าครับก็สามารถดูย้อนหลังได้ที่ ไอ ซี อี เวอร์ชันนะครับแล้วก็ YouTube ช่อง Mandee Channel นะครับเป็นแบบเวอร์ชัน original ครับและทีนี้เรามี pilot เรื่องใหม่ออกมาแล้วกับพี่เก่งน้ำปิงจิมมี่โอมและโทมัสก้องนะครับชื่อว่า Magic Lover นะครับก็สามารถไปดูได้ในช่อง YouTube Mandee Channel นะครับแล้วก็สำหรับผลงานในอนาคตหรือซีรีส์ในอนาคตของโทมัสก้องก็คือ Unknown Lover หรือเขาชื่ออันวานเองนะครับก็ขอฝากด้วยนะครับ
ครับผมแล้วก็ขอฝากเพลงก้องด้วยนะครับฉันตกหลุมรักเธอนะครับผม
ครับแล้วก็ขอฝาก fan meeting ของพวกเราด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบของแก๊งกี่หมื่นฟ้าหรือว่าโทมัสก้อง ก็ตามครับ
ครับฝากผลงานต่างๆของโทมัสก้องด้วยนะครับ
โอเค
ขอบคุณ
อ่ะรอ
คร
ครับ
รอเรื่องใหม่มานะ
ับ
ขอบคุณครับฝากด้วยครับ
อ่ะ insert ลูกอ่ะ insert
ไอเสิร์ตไปด้วยร้องเพลง ร้องเพลงไปด้วยลูก
จริงปะเนี่ย
เออลองลองสิลองสิลองลองสิ
ทำไมจะขยับปากไม่ได้อะดิอ่ะ
เอาเหรอ
โทมัสกล้องกล้องนี้นะคะ
ฮันเราก็ฮักเธอไม่ได้อ๋อ
ไอ้เขาเป็นภาพเคลื่อนไหว
ภาพเคลื่อนไหวก็ร้องได
ภาพเคลื่อนไหวเหรอ
เออ
้
มาเจ้าก็นี่นะ
ขอบคุณนะคะ
หรือก็จะยิ้มอย่างเดียวเลยเหรอ
เออ
นี่ไงนี่เวลาโปรโมทเพลงฟรีเห็น
อ่ะ โทมัสก้อง
เออเนี่ย
ป่ะกล้อง
กล้องนี้นะอ่ะกล้องนี้นะหนึ่งสอง
เฮ้ยจริงด้วย